เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Ichi Style ประจำวันที่ 14 กรกฎาคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้นะ ศุภณัฏฐ์ เหมา2ประตูช่วย OH รวนเอาชนะทีมลีกสูงสุดของเนเธอร์แลนด์ไปถึง 4-2 โดยกันนี้สัปดาห์เดียวยิงไปถึง 4 ประตูนะฮะ ศุภณัฏฐ์ เหมือนตาดารุกถึงตัวเก่งทีมชาติไทยยิงประตูอย่างต่อเนื่องในเกมอุ่นเครื่องในช่วงปริสั้นบนเวทียุโรปเมื่อสัปดาห์ก่อน ศุภณัฏฐ์ เหมือนตากดไป 2 ประตูพา OH รวนถล่มคู่แข่งอย่างทางด้านของ KSK Heist ไปถึง 8-0 กระทั่งวันนี้ ศุภณัฏฐ์ก็แผงฤทธิ์กันอีกครั้งเหมาคนเดียว 2 ประตูช่วย OH รวนเอาชนะ RKC วอลไฟทีมในลีกสูงสุดของเนเธอร์แลนด์ไปถึง 4-2 เท่ากับว่าภายในระยะเวลา 1 สัปดาห์ ศุภณัฏฐ์ เหมือนตาเก็บกดจัดนะฮะซึ่งแนวรุกทีมชาติไทยของเรากดไปแล้วมากถึง 4 ประตูให้กับทางด้านของต้นสังกัด OH รวนในครั้งนี้ ถือว่าฟอร์มที่ยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากนะฮะการที่จะยิงประตูใส่ทีมในลีกสูงสุดของเนเธอร์แลนด์เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ง่ายอย่างแน่นอนนะแบบนี้แหละครับทีมชาติไทยต้องการและต้องการจะมีในเวลานี้เป็นอย่างมากนะฮะถ้าผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ถือว่าต้องรอลุ้นกันต่อไปก็ได้กันนะฮะเจ้าหนูศุภณัฏฐ์ เหมือนตาฝากไว้ให้กำลังใจและไปเชียร์เจ้าหนูคนนี้กันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงช่องถ่ายทอดสดเมื่อทางด้านของเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาลุ้นตัวจริงอุระวะเรดไดมอนด์พบเกียวโตสังงะนะโดยแฟนบอลไทยส่งแรงใจแรงเชียร์เมื่อทางด้านของเอกนิษฐ์ปัญญาตัวจริงบนเวทีของญี่ปุ่นเมื่อทางด้านของ AIS Play นะฮะสยามสปอร์ตวันถ่ายทอดสดศึกฟุตบอล J1 League ในลีกสูงสุดของญี่ปุ่นแมตช์ที่ 23 ของฤดูกาล 2024 เมื่ออุระวะเรดไดมอนด์บุกไปเยือนทีมเกียวโตซังงะในวันอาทิตย์ที่ 14 กรกฎาคมเวลา 16:30 น.ตามเวลาของประเทศไทยถ่ายทอดสดทางช่อง AIS Play สยามวันนะฮะโดยกันนี้มาลุ้นกันว่าเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาของเราแนวรุกทีมชาติไทยของเราเนี่ยจะมีรายชื่อยืนยัน 11 ตัวจริงเป็นนัดที่ 2 ติดต่อกันในครั้งนี้ได้หรือไม่นะผมเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะฮะว่าจะทำยังไงกับทางด้านของอนาคตของตนเองดีนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงสุภโชคปฏิวัติไมเกลสันสามแข้งทีมชาติไทยชิงรางวัลนักฟุตบอลชายยอดเยี่ยมแห่งปี โดยการนี้ทางด้านของสุภโชคปฏิวัติมิเกลสันสามแข้งทีมชาติไทยมีชื่อในการลุ้นคว้ารางวัลนักฟุตบอลยอดเยี่ยมแห่งปีในครั้งนี้ซึ่งงานนี้เปิดโผสามนักฟุตบอลชายไทยที่มีลุ้นชื่อรางวัลนักฟุตบอลยอดเยี่ยมแห่งปีหรือว่าช้าง Men's Player of the Year 2023 นักฟุตบอลชายทีมชาติไทยที่สร้างผลงานโดดเด่นและก็เป็นที่ยอมรับในการแข่งขันฟุตบอลชายระดับนานาชาติโดยสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยและก็บริษัทไทยลีกจำกัดได้เปิดเผยชื่อ 3 แคนดิเดตประกอบไปด้วยสุภโชคสารชาติปฏิวัติคำไหมและก็นิโคลัสมิเคลสันในการลุ้นรางวัลฟุตบอลยอดเยี่ยมแห่งปีช้างแมน Player of the Year 2023 สำหรับสุภโชคสารชาติแนวรุกจากด้านของสโมสรฮอกไกโดคอนเซสโปโรยกระดับฝีเท้าจนได้กลายเป็นตัวหลักของทีมและก็ได้โอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องทั้งในเจลีกและก็บอลถ้วยประเทศญี่ปุ่นทั้ง2รายการในปี 2023 และก็ 2024 รวมแล้วกว่าทั้งหมด 14 นัดโดยในช่วงปี 2024 เนี่ยยิงไปแล้วทั้งหมด 10 ประตูและก็จ่ายให้กับเพื่อนร่วมทีมยิงรวมแล้ว 5 ครั้งส่วนในการรับใช้ทีมชาติไทยชุดใหญ่ช่วงปี 2023 ลงเล่นทุกรายการไปทั้งสิ้น 16 นัดพร้อมยิงไป 3 ประตูสำคัญให้กับนักกทัพช้างศึกในครั้งนี้ ด้านปฏิวัติคำไหมผู้รักษาประตูจากสโมสรทรูแบงคอกนะฮะลงสนามในศึกวอลเลย์บอลไทยลีก 26 นัดเก็บไปทั้งหมด 13 คลีนชีตมากที่สุดในฤดูกาล 2023 เท่ากับศิวรักษ์เทศสูงเนินของทางด้านบุรีรัมย์เซฟจุดโทษให้กับทางทีมคว้าแชมป์ช้าง FA คัพสมัยแรกของสโมสรนอกจากนี้ยังได้ลงเล่น AFC Champions League ทั้ง 8 นัดเก็บไปทั้งหมด 2 คลีนชีตพร้อมช่วยทีมในการสร้างหน้าประวัติศาสตร์ผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายได้สำเร็จส่วนในการรับใช้ทีมชาติไทยได้รับโอกาสเป็นมือหนึ่งทั้งในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกและก็เอเชียนคัพรอบสุดท้ายรวมทั้งสิ้น 11 นัดในครั้งนี้ส่วนนิโคลัสมิเกลสันนะครับแบ็คขวาจากโอสโมสรโอเดนเซ่โบคัฟลงเล่นในลีกสูงสุดเดนมาร์กครบทุกนัดจำนวนถึง 22 นัดทำไป 2 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์พร้อมพาทีมจบอันดับที่ 7 ในเดนิสซูเปอร์ลีกาฤดูกาลปกติส่วนการรับใช้ทีมชาติไทยทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกและก็เอเชียนคัพรอบสุดท้ายรวมทั้งสิ้น 12 นัดสำหรับการประกาศงานในงาน FA Thailand Award 2023 นะฮะจะจัดขึ้นในวันที่ 24 กรกฎาคมเวลา 7 นาฬิกาถึงเวลา 20 นาฬิกาณหอประชุมเมืองไทยประกันชีวิตถนนรัชดาภิเษกกรุงเทพมหานครโดยงานดังกล่าวนั้นมีวัตถุประสงค์เชื่อประกาศประเกียรติคุณแก่บุคลากรในวงการฟุตบอลด้านต่างๆเป็นประจำของทุกปีหลังจากที่จบฤดูกาลในครั้งนี้สำหรับในปีนี้มีรางวัลทั้งสิ้น 30 สาขาเลยนะแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับลุ้นให้ทำนายผิดซะหน่อยได้ไหมโดยการนี้อดหลับอดนอนนะฮะขับตานอนกันเป็นแรมเดือนที่สุดแล้วลูกหนังชิงเจ้ายุโรปยูโร 2024 ก็กำลังจะชิงดำโดนแข้งนัดชิงชนะเลิศกันแล้วในค่ำคืนวันอาทิตย์นี้โดยถือว่าเป็นเกม final ที่สุดระทึกของ 2 ยอดทีมที่มีเส้นทางนะฮะในต่างกันสุดขั้วกระทิงดุสเปนผ่านไป 6 นัดตั้งแต่รอบแรกจนถึงเข้าชิงโดยชัยชนะเหนือคู่แข่งแบบ 100% เต็มเรียกว่าทุกแมตช์ใช้ฝีมือล้วนๆนะฮะเพราะฝ่าด่านหินทั้งเสือสิงห์กระทิงแรดมาแล้วทุกกระบวนท่าขณะที่สิงโตคำรามอังกฤษทะลุเข้าไปชิงได้แบบเช้าชามเย็นชามและต้องอาศัยขี่พายุทะลุดวงเข้าไปชนิดแบบว่าสุดๆเลยก็ว่าได้นะฮะทั้งที่เจอคู่แข่งเบอร์รองกว่าของตัวเองมาโดยตลอดในครั้งนี้แต่ยังว่าเสน่ห์ของฟุตบอลทัวร์นาเมนต์อย่างนี้เราก็เห็นกันมาเยอะแล้วว่าทีมดีที่สุดไม่จำเป็นจะต้องจบด้วยการเป็นแชมป์เสมอไปและบ่อยครั้งทีมที่เก่งบวกเฮงมักจะพลิกล็อกเสมอเรียกว่าหักปากกาเซียนสมหวังในการคว้าชัยชนะจนได้โทฟี่แชมป์หน้าตาเฉยอย่างทางด้านของแมตช์ชิงยูโรครั้งนี้เหมือนกันล่าสุดนั้นซูเปอร์คอมพิวเตอร์วิเคราะห์กันมาแล้วทีมชาติสเปนมีโอกาสมากถึง 60.38% ที่จะเป็นแชมป์ยุโรปสมัยที่ 4 ส่วนทีมชาติอังกฤษเนี่ยที่เป็นขวัญใจมหาชนคนดูบอลในบ้านเรามาอย่างช้านานมีโอกาสน้อยกว่าอยู่ที่ 39.62% ในการคว้าแชมป์ยูโรสมัยแรกซึ่งผลทำนายที่ออกมาแบ่งชัดเจนอยู่แล้วว่าใครเป็นต่อใครเป็นรองส่วนผมเองฐานะคอลูกหนังที่ชื่นชอบนะฮะมวยรองบวกกับเป็นแฟนพันธุ์แท้ของขุนพลโทริเลออนก็ขอให้ซุปเปอร์คอมพิวเตอร์ทำนายผิดด้วยเถอะนะเจ้าประคุณสีสันของฟุตบอลในโลกใบนี้มันจะได้บังเกิดขึ้นอีกครั้งถ้าทางด้านของอิงแลนด์ได้ครองเจ้ายุโรปจริงๆส่วนแฟนบอลไทยนะครับผมที่ส่งไปรษณีย์และก็สำนักนะฮะหรือว่าโปสการ์ดออนไลน์มาร่วมสนุกกันในแคมเปญเชียร์บอลให้มันเฮลั่นรับโชคทุกที่ทุกเวลาเพื่อทายทีมแชมป์ยูโร 2024 ในครั้งนี้กัน โดยโค้งสุดท้ายหมดเขตส่งท้ายในวันอาทิตย์ที่ 14 กรกฎาคมเวลา 18 นาฬิกาใครที่ทายมาว่าอังกฤษหรือสเปนจะเป็นแชมป์ก็รอลุ้นกันได้เลยว่าที่สุดแล้วใครจะได้เฮและโชคดีรับรางวัลใจรวมแล้วมูลค่ากว่า 10 ล้านบาทที่รออยู่จากการลุ้นบอลยูโรกลับมาที่การลุ้นบอลไทยของเรากันมั่งซึ่งก็ไม่ได้ลุ้นแชมป์ลุ้นโชคอะไรกับเขากับใครหรอกนะตอนนี้ลุ้นแค่ว่าฟุตบอลไทยลีกฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะเปิดฉากขึ้นในช่วงเดือนหน้าจะปิดดีลได้ใครมาซื้อลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดให้กับเราได้ชมกันแน่และจะได้ราคาที่น่าพอใจสักเท่าไหร่ไหมตกลงจะเป็นทรูวิชั่นอย่างที่นายกสมาคมเคยประกาศเอาไว้เป็นเจ้าแรกหรือจะเป็น AIS เหมือนเดิมไปจนถึงบริษัทต่างประเทศที่มีข่าวเพิ่มเติมให้ความสนใจเข้ามาประมูลก็เอาให้แน่ชัดสักทีเพราะนี่มันคือผลงานหลักที่จะเป็นตัวชี้วัดความสำเร็จหรือล้มเหลวของผู้บริหารสมาคมยุคใหม่ นี่เป็นความหวังของฟุตบอลทั้งประเทศทั้งวงการที่เต็มเปี่ยมก็ว่าได้ยิ่งวันก่อนได้ฟังการสัมภาษณ์ของเสี่ยปิ๊บปวิน ภิรมย์ภักดีบิ๊กบอสใหญ่ในรายการไลฟ์สดทางช่อง VG Channel แล้ว ใจคอไม่ดีเลยเพราะบิ๊กปิ๊บแกวิเคราะห์อย่างตรงไปตรงมาจากประสบการณ์การทำธุรกิจบวกกับข้อมูลที่เคยเป็นอดีตคนทำงานให้กับสภาชุดนี้ว่าคงเป็นเรื่องยากแล้วที่จะมีใครมาซื้อลิขสิทธิ์ไทยลีกในปีนี้การดีลกันให้สะเด็ดน้ำทุกนั้นมันต้องคุยกันข้ามปีไม่ใช่ถ่ายปีนี้และจะมาคุยตอนนี้โอกาสเป็นไปได้มันก็คงลำบากหน่อยมองในมุมมองของการทำธุรกิจถ้าจะคุยวันนี้ต้องคุยเรื่องฤดูกาลหน้าแล้วปีนี้ทำใจเดินกระเพกอีกครั้งเถอะครับถ้าเกิดยังมองปีต่อไปอยู่แบบนี้ก็จบไปนี่คือทัศนะของคนที่เป็นอดีตอุปนายกสมาคมลูกหนังไทยที่เพิ่ง say goodbye นะฮะแยกทางออกมาจากนาวาของรัฐบาลของนายกแป้งในครั้งนี้ได้ไม่นานอีกนะ เรียกว่าอันนี้ไม่รู้อันไหนจริงอันไหนแท้อันไหนเท็จนะฮะเพราะฉะนั้นต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะจบลงในครั้งนี้เช่นไรนะฮะเพราะฤดูกาลหน้ากำลังจะมาแล้วและนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ 14 กรกฎาคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ